ใครที่เลี้ยงแมวอยู่เนี่ยต้องเคยสงสัยเหมือนกันแน่ๆเลยค่ะว่าทำไมวันวันหนึ่งเนี่ยเจ้าเหมียวของเราถึงเอาแต่นอน คือชีวิตมันมีแค่กินเล่นแล้วก็นอนวนอยู่อย่างนี้จริงๆเหรอคะบางทีเรานั่งทำงานอยู่หันไปอีกทีอ้าวหลับอีกแล้วพอตื่นมากินข้าว เดินไปสองสามรอบ กลับไปนอนต่อจนบางทีเขารู้สึกผิดนะคะว่าเราไปรบกวนเวลานอนอันมีค่าของเขาหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยค่ะว่า พฤติกรรมนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นเพราะขี้เกียจหรือว่ามันมีเหตุผลอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่ ซึ่งข้อมูลที่เรามีในมือวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ตั้งแต่บทความพฤติกรรมสัตว์ไปจนถึงงานวิจัยที่เปรียบเทียบแมวบ้านเรากับสิงโตในป่าเลย
ครับ เป็นคำถามที่ทาสแมวทุกคนต้องเจอจริง ๆ ครับ แต่จะบอกว่าที่เห็นนอนทั้งวันเนี่ยไม่ใช่ความขี้เกียจเลยนะครับ แต่มันคือสุดยอดกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่ฝังอยู่ใน DNA ของมันมาเป็นหมื่นๆปีเลย ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการถอดรหัสการนอนของเจ้าเหมียว เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมพฤติกรรมที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆเนี่ยถึงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกมันเป็นนักล่าที่ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
สุดยอดกลยุทธ์การเอาตัวรอดเลยเหรอคะ ฟังดูยิ่งใหญ่กว่าการนอนกลิ้งบนโซฟาเยอะเลยนะเนี่ย เอาละค่ะ ประเด็นแรกที่ไปเจอมาแล้วแบบสะดุดตามากเลยก็คือคำว่าการอนุรักษ์พลังงาน คือมันไม่ใช่แค่นอนเพื่อพักผ่อนแต่เหมือนเป็นการชาร์จแบตไว้สำหรับภารกิจสำคัญเลยเหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แม้แต่เจ้าเหมียวที่บ้านเราที่มีอาหารพร้อมเสิร์ฟถึงที่เนี่ย ก็ยังมีสัญชาตญาณของนักล่าจากบรรพบุรุษแมวป่าอยู่เต็มเปี่ยมเลย การล่าเหยื่อเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ใช้พลังงานสูงมากนะครับ ตั้งแต่การย่อง การซุ่ม ไปจนถึงการพุ่งเข้าตะครุบ ทุกขั้นตอนต้องใช้พลังงานมหาศาล ดังนั้นการนอนหลับก็เลยเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเก็บสะสมพลังงานสำรองไว้ใช้ในยามจำเป็นครับ
พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะ แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่า แมวที่บ้านดิฉันเนี่ย อย่างมากก็แค่ไล่ตบแมลงสาบ หรือไม่ก็จิ้งจก มันต้องใช้พลังงานเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คืออย่างนี้ครับ สัญชาตญาณเนี่ยมันไม่สนใจหรอกครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ในบ้านหรือในป่า มันเป็นโปรแกรมที่ฝังมาแล้ว ถ้าเราไปดูข้อมูลเปรียบเทียบกับแมวใหญ่อย่างสิงโต หรือคูก้าที่ต้องล่าสัตว์ใหญ่จริง ๆ นะครับ พวกนั้นก็ใช้เวลานอนถึง 15 ชั่วโมงต่อวันเหมือนกัน เพราะการล่าหนึ่งครั้งอาจหมายถึงความเป็นความตายถ้าพลาดก็คืออดอาหารไปอีกหลายมื้อเลย ดังนั้นการนอนจึงไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อความอยู่รอดของสปีชีส์เลยครับ
โห แสดงว่าที่แมวเรานอนอืดอยู่บนพรม จริง ๆ แล้วในหัวมันอาจจะกำลังจินตนาการว่าตัวเองเป็นสิงโตที่กำลังพักผ่อนอยู่ก็ได้ แล้วเรื่องช่วงเวลานี้เกี่ยวด้วยไหมคะ สังเกตว่าแมวที่บ้านจะมีช่วงคึกเป็นพิเศษตอนเช้ามืดกับตอนหัวค่ำที่เขาเรียกกันว่าเวลาแมววิ่งนะคะ
เกี่ยวโดยตรงเลยครับ นั่นแหละครับคือหลักฐานชั้นดีที่บอกว่าสัญชาตญาณนักล่ายังทำงานอยู่ เขามีคำศัพท์เฉพาะคำหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือคำว่า crepuscular ครับ
Crepuscular
ใช่ครับ crepuscular หมายถึงสัตว์ที่หากินในช่วงพลบค่ำแล้วก็รุ่งสาง ซึ่งช่วงเวลาที่แมวจะตื่นตัวที่สุดก็คือประมาณตี 5ถึง8โมงเช้า แล้วก็อีกรอบคือ6โมงเย็นถึง3ทุ่มครับ
เป็นคำที่เท่ดีนะคะ แล้วทำไมต้องเป็นช่วงเวลานี้ด้วยล่ะคะ
เหตุผลง่ายมากเลยครับ เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เหยื่อตามธรรมชาติของแมว อย่างพวกหนู นก หรือกระต่ายตัวเล็กๆ ออกมาหากินเหมือนกัน วิวัฒนาการได้ปรับจูนนาฬิกาชีวภาพของแมว ให้ตรงกับเหยื่อเป๊ะๆ เพื่อเพิ่มโอกาสในการล่าให้สำเร็จสูงสุด แถมการล่าในช่วงที่อากาศเย็นลงก็ยังช่วยให้ไม่เสียพลังงานไปกับความร้อนโดยไม่จำเป็นด้วยครับ เป็นกลยุทธ์ที่สมบูรณ์แบบมากๆ
โอเคค่ะ เข้าใจแล้วว่านอนเยอะเพื่อเก็บพลังงานไว้ล่า แต่คำว่าเยอะของแมวนี่มันขนาดไหนกันแน่คะ คือเห็นแมวตัวเองนอนทั้งวันจนบางทีก็อดคิดไม่ได้ว่า นี่มันปกติหรือว่ามันป่วยกันแน่
คำถามนี้สำคัญมากครับ เพราะมันคือเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างพฤติกรรมปกติกับสัญญาณอันตราย ซึ่งปริมาณการนอนก็จะแตกต่างกันไปตามช่วงวัยด้วยนะครับ อย่างลูกแมวเนี่ย ถือว่าเป็นนักนอนตัวจริงเลย นอนได้เกือบ 24 ชั่วโมง ตื่นมาแป๊บๆ เพื่อกินนมแล้วก็หลับต่อ พอโตขึ้นมาเป็นแมววัยรุ่น อันนี้จะคาดเดายากหน่อย เหมือนวัยรุ่นคนเลยครับ บางวันก็นอนยาว บางวันก็คึกทั้งวัน ส่วนแมวโตเต็มวัย นี่แหละครับที่ตัวเลขอาจจะทำให้เราตกใจ คือโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 12-20 ชั่วโมงต่อวันเลย
12-20 ชั่วโมง
ใช่ครับ แล้วพอเป็นแมวสูงวัยก็จะกลับไปนอนเยอะขึ้นอีกครั้ง เพราะพลังงานเริ่มถดถอย การเคลื่อนไหวน้อยลง
โห 12-20 ชั่วโมงนี่มันแทบจะทั้งวันเลยนะคะ แล้วแบบนี้มันจะเอาเวลาไหนไปรับรู้โลกรอบตัว หรือว่าการหลับของแมวมันไม่เหมือนการหลับของคนคะ แบบว่าคุณภาพการนอนไม่เท่ากัน
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือประเด็นสำคัญที่คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิด การที่แมวหลับตาได้ไม่ได้แปลว่ามันหลับลึกเสมอไปนะครับ จากข้อมูลเนี่ยระบุว่าประมาณ 3 ใน 4 ของเวลาที่แมวนอนทั้งหมด เป็นแค่การงีบหลับแบบตื้นเท่านั้น มีเพียง1ใน 4 ที่เป็นการหลับลึกจริง ๆ
เงียบหลับแบบตื้นมันต่างจากการหลับลึกยังไงคะ
ต่างกันมากครับ การงีบหลับแบบตื้น หรือที่เรียกว่า polyphasic sleep คือการหลับหลาย ๆ ครั้งสั้น ๆ ตลอดวัน มันเหมือนโหมด standby มากกว่า shutdown นะครับ คือในภาวะนี้ร่างกายจะพักผ่อน แต่ประสาทสัมผัสยังทำงานอยู่ หูยังได้ยิน จมูกยังได้กลิ่น นี่คือกลไกการเอาตัวรอดที่สำคัญมาก เพราะในธรรมชาตินะครับ แมวไม่ได้เป็นแค่ผู้ล่า
แต่เป็นผู้ถูกล่าได้ด้วย
ใช่ครับ เป็นผู้ถูกล่าได้เหมือนกัน การนอนในโหมด standby นี้ทำให้มันพร้อมที่จะดีดตัวหนีจากอันตรายได้ในเสี้ยววินาที ใครเลี้ยงแมวจะรู้ดีเลย แค่เราเปิดถุงขนมเบาๆในอีกห้องหนึ่ง แม้จะหลับตาอยู่ก็หูตั้งขึ้นมาทันที นั่นแหละครับ คือการงีบแบบพร้อมรบ
โห มันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ กลายเป็นว่าการนอนของแมวมันคือกลยุทธ์ทางทหารอย่างหนึ่งเลย ไม่ใช่แค่การพักผ่อน แบบนี้ต้องมีคนเคยศึกษาเรื่องนี้แบบจริงจังแน่ๆเลยใช่ไหมคะ แบบว่าเอาเครื่องมือวิทยาศาสตร์มาตรวจวัดคลื่นสมองอะไรแบบนั้น
แน่นอนครับ ที่จริงแล้วต้องบอกว่าการนอนของแมวเนี่ยเป็นประตูบานสำคัญที่เปิดโลกวิทยาศาสตร์การนอนหลับของมนุษย์เลยนะครับ มีบุคคลสำคัญคนหนึ่ง ชื่อวิลเลียม ดีเมนต์ ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งการแพทย์ด้านการนอนหลับ เขาเป็นคนแรกที่ค้นพบการนอนหลับระยะเรมในแมวเมื่อปี 1958 ครับ
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าเราค้นพบเรื่องการนอนหลับฝันจากแมวก่อนที่จะเข้าใจในคนอย่างนั้นนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วเรื่องมันก็เข้มข้นขึ้นไปอีก เพราะในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน ก็มีนักสรีรวิทยาชาวฝรั่งเศสชื่อมิเชลจูเวที่ศึกษาเรื่องนี้เหมือนกัน แต่เขาใช้คำเรียกการนอนหลับระยะนี้ว่า paradoxical sleep หรือการหลับที่ขัดแย้งครับ
การหลับที่ขัดแย้งเหรอคะ ฟังดูแปลกๆจัง ทำไมถึงขัดแย้งล่ะคะ
เพราะสิ่งที่เขาตรวจพบมันขัดแย้งกันเองอย่างสิ้นเชิงเลยครับ คือในขณะที่ร่างกายของแมวหลับนิ่งสนิท กล้ามเนื้อผ่อนคลายเต็มที่ แต่กราฟคลื่นสมองที่วัดได้ กลับมีรูปแบบที่หวือหวาและซับซ้อนมาก คล้ายกับตอนที่มันตื่นและกำลังจดจ่อกับอะไรบางอย่างอยู่เลย มันเหมือนกับว่าร่างกายหลับ แต่สมองตื่น ซึ่งมันดูขัดกันมากครับ
น่าทึ่งมากเลยค่ะ เหมือนแมวกำลังเล่นเกม VR อยู่ในหัวเลย ร่างกายนิ่ง ๆ แต่ในสมองกำลังวิ่งไล่จับหนูอย่างเมามัน
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ ซึ่งจากการศึกษาของจูเว เขาพบสัดส่วนที่น่าสนใจว่าใน 24 ชั่วโมง แมวจะใช้เวลาตื่นตัวประมาณ 35%อยู่ในโหมดหลับตื้นหรือ standby เนี่ย 50%และอีก 15%ที่เหลือ คือการหลับลึกหรือ paradoxical sleep นี่แหละครับ การค้นพบในแมวนี่เองที่จุดประกายให้เกิดยุคทองของการวิจัยด้านการนอนหลับ ซึ่งนำมาสู่ความเข้าใจเรื่องการนอนของมนุษย์เราในปัจจุบัน
พอรู้ว่าการนอนของแมวมันซับซ้อนและมีประวัติยาวนานขนาดนี้ มันยิ่งทำให้เรากลับมามองแมวที่บ้านเลยนะคะว่าไอ้การนอนของมันที่เราเห็นทุกวันเนี่ย มันบอกอะไรเกี่ยวกับสุขภาพของเขาได้บ้าง แล้วเส้นแบ่งระหว่าง นอนเยอะตามธรรมชาติ กับนอนเยอะจนน่าเป็นห่วง มันอยู่ตรงไหนกันแน่คะ
เป็นประเด็นที่คนเลี้ยงแมวกังวลที่สุดเลยครับ เพราะมันแยกยากจริง ๆ คำแนะนำที่ดีที่สุดจากทุกแหล่งข้อมูลก็คือ อย่าไปยึดติดกับจำนวนชั่วโมงมากเกินไป แต่ให้โฟกัสที่การเปลี่ยนแปลงจากพฤติกรรมปกติของแมวตัวนั้นๆครับ
อ๋อ หมายความว่าถ้าแมวเราเป็นพันธุ์นอนเก่ง นอนวันละ 18 ชั่วโมงมาตลอดก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าปกติมันนอน 12 ชั่วโมง แล้วจู่ๆโดดไปนอน 20 ชั่วโมง อันนี้น่าสงสัยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพราะแมวแต่ละตัวมีค่าปกติของตัวเอง สิ่งที่น่ากังวลคือการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนและไม่มีสาเหตุ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าแมวของคุณที่ปกติตื่นมาปลุกทุกเช้าเพื่อขออาหาร จู่ๆก็นอนยาวไม่สนใจ แม้จะเอาขนมโปรดไปล่อก็แค่ปรือตาขึ้นมามองแล้วหลับต่อ แถมไม่ยอมกินข้าว แบบนี้คือสัญญาณอันตรายแล้วครับ อย่างในข้อมูลก็มีพูดถึงภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำ ซึ่งหนึ่งในอาการสำคัญก็คือการนอนเยอะผิดปกติและเสื่องซึมอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
สรุปคือเราต้องเป็นนักสืบพฤติกรรมแมวตัวเอง สังเกตอาการอื่นร่วมด้วยไม่ใช่แค่เรื่องนอนอย่างเดียว
ใช่เลยครับ ดูความอยากอาหาร การเล่น การเข้าสังคม ถ้ามีอะไรเปลี่ยนไปจากปกติของเขาอย่างชัดเจนและต่อเนื่อง การปรึกษาสัตวแพทย์คือทางออกที่ดีที่สุดครับ เพราะบางทีการนอนที่เปลี่ยนไป อาจเป็นสัญญาณแรกที่ร่างกายเขากำลังบอกเราว่ามีบางอย่างผิดปกติอยู่ข้างใน
เอาล่ะค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาพอสมควร ตอนนี้มองแมวที่นอนอยู่บนโซฟาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว สรุปง่ายๆก็คือ ที่เราเห็นว่ามันขี้เกียจจริง ๆ แล้วมันกำลังทำตามสัญชาตญาณนักล่าที่สืบทอดมา เก็บพลังงานไว้สำหรับช่วงเวลาหากินตอนรุ่งสางกับพลบค่ำและการนอนส่วนใหญ่ก็เป็นแค่โหมด standby ที่พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์
ใช่ครับ พอเราเข้าใจแบบนี้แล้ว เราจะรู้สึกชื่นชมในความมหัศจรรย์ของมันมากขึ้น และในฐานะผู้ดูแล เราก็สามารถช่วยส่งเสริมสัญชาตญาณนี้ของเขาได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นในช่วงเวลาที่เขาตื่นตัว เราอาจจะหาของเล่นที่ต้องใช้ความคิด การปีนป่าย เช่นคอนโดแมว หรือเบ็ดตกแมว มาเล่นกับเขา เพื่อให้เขาได้ปลดปล่อยพลังงานของนักล่าออกมาอย่างเต็มที่ มันจะทำให้เขามีความสุขและสุขภาพจิตดีขึ้นด้วยครับ
เป็นการให้เกียรติสัญชาตญาณนักล่าในตัวเขานั่นเอง ถึงแม้เหยื่อจะเป็นแค่ขนนกที่ปลายไม้ก็ตาม
ถูกต้องครับ แต่ก่อนจะจบกันไปวันนี้ มีเรื่องน่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้นะครับ เราพูดกันมาตลอดว่าแมวบ้านมีสัญชาตญาณเหมือนสิงโตตัวจิ๋ว แต่รู้ไหมครับว่ามีพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่เจ้าเหมียวที่บ้านเราทำได้สบายๆ แต่สิงโตเจ้าป่ากลับทำไม่ได้
จริงเหรอคะ มีด้วยเหรอคะสิ่งที่แมวบ้านทำได้แต่สิงโตทำไม่ได้ นึกว่าสิงโตจะทำได้ทุกอย่างที่แมวทำได้ซะอีก อะไรเหรอคะ
สิงโตส่งเสียงเพอ หรือเสียงครางครืดๆในลำคอไม่ได้ครับ
อะไรนะคะ เป็นไปได้ยังไง เสียงที่ดูเป็นเอกลักษณ์ของแมวขนาดนี้ สิงโตกลับทำไม่ได้เหรอคะ
ทำไม่ได้ครับ ความลับมันซ่อนอยู่ในโครงสร้างกระดูกชิ้นเล็กๆ ในลำคอที่เรียกว่า กระดูกไฮโอย ในแมวบ้านกระดูกชิ้นนี้จะแข็งและเชื่อมต่อกันสมบูรณ์ทำให้กล่องเสียงสั่นสะเทือน และเกิดเป็นเสียงเพอต่อเนื่องได้ แต่ในแมวใหญ่ตระกูลเสือสิงโต กระดูกชิ้นนี้กลับมีลักษณะเป็นเอ็นที่ยืดหยุ่น ซึ่งโครงสร้างแบบนี้เองที่ทำให้พวกมันสามารถคำรามได้เสียงดังสนั่นป่า แต่ก็ต้องแลกมากับการที่ไม่สามารถส่งเสียงเพอแบบแมวบ้านได้ครับ
โอ้โห เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย แสดงว่าเสียงเพอที่คอยปลอบใจเราเวลาที่กลับบ้านมาเหนื่อยๆเนี่ย เป็นคุณสมบัติสุดพิเศษของแมวบ้านจริง
ใช่ครับ มันอาจเป็นวิวัฒนาการที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อสื่อสารและสร้างความผูกพันกับมนุษย์โดยเฉพาะเลยก็ได้ ซึ่งในบทความหนึ่งเขาใช้คำเรียกแมวบ้านได้น่าสนใจมากว่าเป็นเชลยผู้ฉวยโอกาส ที่เรียนรู้ที่จะใช้เสน่ห์ของตัวเองในการปรับตัวเพื่ออยู่รอดร่วมกับมนุษย์อย่างน่าทึ่ง คำถามชวนคิดก็คือ ในขณะที่เราเห็นเจ้าเหมียวนอนขดตัวอย่างสงบบนโซฟาของเราทุกวัน ยังมีลักษณะทางวิวัฒนาการอะไรอีกบ้างที่เราอาจมองข้ามไปในเพื่อนร่วมบ้านตัวน้อยแต่แสนซับซ้อนตัวนี้ครับ
กดไลค์และ Subscribe เพื่อวิดีโอดีๆเพิ่มเติม